ชาวไทยเรานะครับและชาวพุทธเนี่ยมีความเคารพยกย่องศรัทธาในองค์พระพรหมนะครับเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับแต่พระพรหมเนี่ยท่านคือใครกันแน่นะครับแล้วทำไมถึงได้เกิดเป็นความศรัทธาต่อมวลมหาชนได้มากขนาดนี้เดิมทีนะครับพระพรหมเนี่ยในศาสนาพราหมณ์ซึ่งเป็นรากเหง้าละกันของศาสนาพุทธนะครับมีความเชื่อว่าพระพรหมเนี่ยมีอยู่เพียงองค์เดียวเท่านั้นนะครับก็คือท่านท้าวมหาพรหมธาดานะครับแต่ในทางพุทธเนี่ยเชื่อกันว่าพระพรหมเนี่ย มีอยู่นับหมื่นพระองค์นะครับทำไมชาวพุทธถึงเชื่อว่าพระพรหมเนี่ยมีเยอะเหลือเกินเพราะว่าการที่คนเราปฏิบัตินะครับปฏิบัติจนบรรลุถึงโสดาบันขึ้นไปเนี่ยก็เชื่อว่าจะได้ไปจุติอยู่ในชั้นพรหมก็จะถูกเรียกว่าพระพรหมองค์นั้นองค์นี้นะครับแต่พระพรหมยังถูกแยกออกเป็นสองประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือพระพรหมที่มีรูปรูปประพรหมนั่นเองนะครับรูปประพรหมเนี่ยเป็นพระพรหมที่อาจจะเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็บำเพ็ญตนนะครับสะสมบุญสร้างบุญกุศลต่างๆและไปจุติอยู่ในชั้นพรหมแต่ในสิบหกชั้นของรูปประพรหมนี้ก็ยังถูกแยกออกว่าเป็นพระพรหมที่จะไม่ต้องกลับลงมาเกิดอีกแล้วส่วนที่เหลือลงมาก็เป็นพรหมที่อาจจะต้องลงมาบำเพ็ญต่อจนกว่าจะถึงชั้นนิพพานนั่นเองนะครับและพระพรหมอีกหนึ่งประเภทนะครับในคติชาวพุทธเราก็คืออรูปประพรหมอรูปประพรหมเนี่ยเป็นเชื่อกันว่าเป็นพระพรหมที่ไม่เคยเกิดอ่าเป็นพระพรหมที่อยู่เป็นพระพรหมตั้งแต่เริ่มแล้วก็อยู่อย่างนั้นนะครับมีอยู่ด้วยกันสี่ชั้นนะครับสี่ชั้นพรหมนี้คือพระพรหมที่ไม่มีรูปนั่นเองก็ถูกเรียกว่าอรูปประพรหมนะครับวันนี้ห้าพระพรหมที่มีความสำคัญนะครับต่อคนไทยเรามีองค์ไหนบ้างนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม กดอะไรก็ได้นะครับเรียงเต็มไปหมดเลย เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ องค์แรกเลยนะครับองค์ที่หนึ่งก็คือพระพรหมที่เป็นคติของพราหมณ์มาแล้วก็มาถึงชาวพุทธเราด้วยนะครับก็คือท่านท้าวมหาพรหมธาดานั่นเองท่านท้าวมหาพรหมธาดาถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงเหรียญจักรเพชรวัดดอนนะครับเหรียญจักรเพชรวัดดอนเป็นการจำลองรูปของท่านท้าวมหาพรหมธาดาลงมาให้เราบูชานั่นเองนะครับท่านท้าวมหาพรหมธาดาเนี่ยเป็นพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งเลยอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ที่แรกนะครับตั้งแต่จักรวาลโลกคน สัตว์ พืช วิทยาการต่างๆ กระทั่งถึงพระคัมภีร์พระเวทต่างๆด้วยนะครับ แต่ท่านสร้างเนี่ยจนท่านก็หาผู้ช่วยอ่ะก็มีการสร้างผู้ช่วยขึ้นมา เพื่อสรรสร้างสิ่งต่างๆต่อไปนะครับ ผู้ช่วยที่ท่านได้สร้างขึ้นมาช่วยเหลือท่านนะครับ ชื่อว่าพระนางสรัสวตีนั่นเอง และด้วยความที่ว่าท่านเนี่ยมีความพออกพอใจนะครับ ทึ่งในความสามารถของพระนางสรัสวตีมากๆ ท่านก็จึงเนรมิตตัวเองเนี่ยมีห้าหน้าด้วยกัน เพื่อที่ว่าจะได้มองทุกอริยบทของพระนางสรัสวตีนั่นเองนะครับ แต่ทำไมห้าหน้าถึงเหลือเพียงสี่หน้าเท่านั้นนะครับ ก็มีเรื่องเล่าว่ากันว่าเดิมทีเนี่ยพระพรหมเนี่ยท่านมีห้าหน้า และหน้าที่ห้าเนี่ยเป็นหน้าที่มีฤทธิ์มากที่สุดนะครับ มีอยู่วันหนึ่งท่านได้เกิดไปพูดจานะครับ ดูหมิ่นพระอิศวรเข้า พระอิศวรเนี่ยก็ใช้ตาที่สามนะครับ ผลาญหรือว่าเผาหน้าที่ห้าเนี่ยของพระพรหมให้สิ้นเสียนะครับ ก็คือทำให้ฤทธิ์ที่มีเนี่ยน้อยลงไปไว้ง่าย จนเป็นที่มาว่าพระพรหมปัจจุบันเนี่ยทำไมมีแค่สี่หน้าเท่านั้นนะครับ และพระพรหมองค์ที่สองนะครับ ท่านพระพรหมสนังคกุมารนั่นเองนะครับ พระสนังคกุมารพรหมเนี่ยเป็นกุมารนั่นเอง คือเป็นเด็กนะครับ ก่อนที่ท่านจะบำเพ็ญตนหรือว่าเข้าสมาธิจนสำเร็จ แล้วก็ไปอยู่ในชั้นพรหมเนี่ยก็ว่ากันว่าท่านยังเป็นเด็กอยู่ ก็จึงมีรูปลักษณ์นะครับ มีลักษณะเป็นเด็ก แล้วก็ไว้หัวจุกเนี่ยห้าจุกด้วยกันนะครับ เป็นพระพรหมที่แปลกที่สุด และเป็นพระพรหมที่พระพุทธเจ้าเองเนี่ยให้การยกย่องนะครับว่าเป็นพระพรหมที่มาจากจักรวาลอื่น คือไม่ได้อยู่ในสารบบอยู่ๆก็มาอะไรอย่างลักษณะนี้นะครับ เป็นพระพรหมที่อาราธนาพระธรรมของพระพุทธเจ้านะครับ ทุกวันพระสิบห้าค่ำหรือวันพระใหญ่เนี่ยก็จะอาราธนาพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาโปรดให้กับพระอินทร์และเทวดาชั้นต่างๆนะครับ ส่วนรูปเหมือนก็อาจจะเป็นเหรียญนะครับของบ้านไมตรียานุสรณ์ที่มีสร้างเอาไว้นึกออกสำนักเดียวเลยนะครับ ส่วนพระพรหมองค์ที่สามนะครับ ท่านมีนามว่าคสิการพรหมนั่นเองนะครับคสิการะนะครับเป็นชาวบ้านที่เกิดในยุคเดียวกับพระกัสสปะหรือพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์นั่นเองนะครับ คนที่เกิดในวรรณะต่ำนะครับ ในช่วงของพระพุทธเจ้านามกัสสปะ ท่านเนี่ยเป็นช่างปั้นหม้อนะครับ ก่อนที่จะได้ไปฟังธรรมในสำนักของพระกัสสปะหรือพระพุทธเจ้านามกัสสปะนั่นเองนะครับ จนเกิดเป็นการเห็นแจ้งบรรลุธรรมนะครับ แล้วก็เมื่อบำเพ็ญตนออกบวชและเมื่อตัวเองได้สิ้นจากโลกนี้ไปเนี่ยก็ไปจุติอยู่ใน ชั้นพรหมนะครับก็เกิดเป็นท่านคสิการพรหมนั่นเองนะครับและสำหรับความสำคัญนะครับของท่านคสิการพรหมเนี่ยก็คือท่านเนี่ยเป็นผู้นำบาตรหรือเขาเรียกว่าอัฐะต่างๆนะครับจีวรบาตรเนี่ยมาถวายพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วออกบวชเป็นบรรพชิตนั่นเองนะครับก็คือพอออกบวชปุ๊บก็เอาอัฐบริขารนะที่เรารู้จักกันเนี่ยนำมาถวายพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็เอาเสื้อผ้าเก่าของเจ้าชายสิทธัตถะหรือเขาเรียกว่าภูษานะครับเอาไปบรรจุแล้วก็ไว้ที่เจดีย์ที่พรหมโลกนะครับที่มีนามว่าทุสสะเจดีย์นั่นเองนะครับส่วนพระพรหมองค์ที่สี่นะครับท่านมีนามว่าพระสหัมบดีพรหมนั่นเองนะครับพระสหัมบดีพรหมเนี่ยเป็นพระพรหมที่อยู่ในคติในเหรียญอาจารย์เฮงไพรวันเลยนะครับพรหมที่แพงที่สุดสำคัญที่สุดของประเทศเราก็คือนี่แหละครับพระสหัมบดีพรหมนะครับมีความสำคัญเป็นผู้อัญเชิญอาราธนาพระพุทธเจ้าเนี่ยเพื่อแสดงธรรมโปรดนะครับแด่สัตว์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายนะครับจึงมีบทหนึ่งนะครับก่อนที่พระจะขึ้นธรรมาเทศอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะต้องมีบทที่กล่าวถึงพระสหัมบดีพรหมนี้นะครับเป็นเหมือนผู้อัญเชิญพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับและพระพรหมองค์ที่ห้านะครับเป็นพระพรหมที่ไม่ได้อยู่ในประวัติพุทธศาสนานะครับหรือว่าไม่มีที่มาที่ไปแน่ชัดนักนะครับท่านมีนามว่าพระชินปัญชระนะครับแต่ทำไมถึงต้องมาพูดถึงให้ฟังวันนี้นะครับก็เพราะว่าคาถาชินบัญชรนะครับก่อนที่จะถูกรจนาหรือว่าก่อนที่จะถูกประสิทธิ์ประสาทมาเป็นชินบัญชรที่เราท่องที่เรารู้จักกันทุกวันนี้เดิมชื่อคาถาชัยบัญชรนะครับอาจจะอยู่ทางศรีลังกาแล้วก็สืบทอดมาจนถึงทางล้านนาก่อนท่านสมเด็จพุทธจารย์โตเรานี่แหละนะครับไปนำมาไปได้มาแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไข ในส่วนที่ท่านเห็นว่าให้มันเหมาะสมอ่านิดๆหน่อยๆนะครับก่อนที่จะนำมาเผยแพร่หรือว่าสอนบอกต่อให้กับลูกศิษย์ลูกหาจนสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ท่านได้กล่าวเล่าว่านะครับอันนี้เป็นคำเล่านะครับว่าคาถานี้ชัยบัญชรเนี่ยได้ถูกประสิทธิ์ประสาทแล้วนะครับโดยพระพรหมซึ่งมีนามว่าพระชินปัญชระนั่นเองนั่นเป็นที่มาของหนึ่งนะครับที่มาของคาถาชื่อคาถาเลยชินบัญชรก็คือพระชินปัญจระนั่นเองนะครับแต่ทำไมถึงบอกว่าพระชินปัญชระเนี่ยไม่ได้มีประวัติที่แน่ชัดอยู่ในพระพุทธศาสนาเรานะครับแต่ทำไมสมเด็จพุทธจารย์โตท่านถึงพูดถึงได้นะครับอย่างที่บอกทีแรกถ้าใครจำได้พระพรหมในคติพุทธเราเนี่ยมีเป็นหมื่นๆพระองค์นะครับแต่เดิมที อาจจะไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์หรือว่าสร้างความสำคัญให้คนรู้จัก ก็อาจจะมียุคหนึ่งก็คือยุคสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ถ้าจริงอย่างที่กล่าวขานเล่ากันมาเนี่ยก็อาจจะเริ่มแสดงตัวให้คนรู้จักแล้วก็เป็นที่พูดถึงมาในช่วงร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าท่านเห็นว่า เอ้ยแล้วองค์นั้นน่ะ องค์นี้พูดคุยกันนะครับนะ พูดคุยกันไม่ดราม่านะ